นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหา เตชะวันโตธรรมะ บูชามหา ปัญโยสังฆ บูชามหา ภูขวะหัวติโรคนาทังอภิปูชยามะ วันติตวา อาจาริยปาทังเมสกริยะสัมอินทยังสัพพโทสัง วินาศสันติสิริเทพระเอยอาวิโยธนานังมหา สุรังปทวสังวิสุทธิเทเวสิทธิเวสาสัมโพธิสังฆมันตุมาระสิทธิเพชรวงกัญจาวิศวกมังสิทธิกริยาอันตรยังจาวินาศสัลตัว ข้าพระเจ้าขอ นมัสการบูชาปิสดางอัญชุรีอัญเชิญพระนอม ไหว องค์พระพุทธชินสี องค์พระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมโพธิญาณอีกพระธรรมคำสั่งสอนพุทธพจน์อันประเสริฐเลิศโลกอีกพระอริยสงฆ์ผู้ ล้างโศกเป็นเนื้อนาบุญในโลกีข้าพเจ้าขออัญชลีหายใจสุโข ไหว หลวงพ่อโต วัดท่ากระบือและพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานณอารามวัดท่ากระบือแห่งนี้ อีกดวงวิญญาณทิพดวงวิญญาณแห่ง พระเถราจารย์เถรานุเถระอดีตสมณะสมภารแห่งอารามข้าพเจ้าขออัญเชิญนามขออาราธนานิมนต์ให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ ปวงข้าพระเจ้า ณบัดนี้จะตั้งองค์การนมัสการเทพเทวดา ขอเหล่าเทวดาและมนุษย์ อีกทั้งสัตบุรุษจง เสด็จมา รวมอนุโมทนาณ กาลบัดนี้ เถิดนะ เอ่ย รัว ขออารัตนาบารมีหลวงพ่อโต วัดท่ากระบือ อีกทั้งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระประธานในพระอุโบสถ ฉัพพันธรังสีบุญญาบารมีจงปกคลุมแก่ข้าพเจ้า ตรัส เชิญพระวิษณุกรรมเสด็จสร้างโรงพิธีณบัดนี้ ณ การละบัดนี้ข้าพระเจ้าจะขอนอบน้อมสักการะนมัสการ อัญเชิญองค์พระวิษณุกรรมไทยรังสี ข้าพระเจ้าขออัญชลียินดีเคารพคำนับนบแต่พระองค์ ผู้ทรงมีฤทธา เสด็จมายังโรงพิธีให้ ให้ยาวารีสามสิบหกห้องเป็นเรือนแก้วงามวิจิตรโอราตการตาอันการต่อไปข้าพเจ้าจะทำการชุมนุมเทวดา อันองค์พระอิศวรจอมโลกาจะเสด็จลงมาประทับเป็นประธาน ข้าขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะบอใบไม้ มอม้า สี่หนึ่งศูนย์สองจังหวัดเพชรบุรีบอใบไม้มอม้าสี่หนึ่งศูนย์สองจังหวัดเพชรบุรีสีขาว นะคะช่วยขยับรถด้วยนะคะขอด่วนเลยนะคะ ขอเดชะ แห่งเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกา องค์พระวิษณุกรรมไทยรังสีทรงได้โปรดปราณีเสด็จมาแม้นสถานที่แห่งนี้ ตกแต่งไว้สวยงามอย่างดีแล้วแต่อาจจะไม่เพียงพอต่อการเป็นที่ประทับของเหล่าเทวดาที่มีร่างกายใหญ่โต ประดุจดังภูผา จึงขอองค์พระวิศวกรรมเสกสรรพาคารอันอลังการของศรีณตำแหน่งแห่งที่ เพื่อเป็นที่ประทับของเหล่าเทวดา สมานตา จักกวา เลโสอัตราคชันตุเตวตา สัทธัมมังยังมุนิราชสา สุนันตุสักขโมเอ คทัง สรัชชังสะเสนังสะพันธุงนรินทังปริตา นุภาโว สะทาระคะโต ติ หริตวา นา เม ตังสะ เมตตาประทันตา วิคิตจิตาปริตังหะนัน ตุ สักเคกาเมจรูเป หิริสิขระตเตจันตริกเท วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนา คาหะเนเท วัดภุมไมเหตุ เต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยคาคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนีวรวัจนังสา หะโว เม สุนัน ตุ สุนา ตุเมพันเตเทวาอายสมโต ทุติยัมปีสุนาตุเมพันเตเทวาอายสมโต ตา ติยัมปีสุนาตุเม พันเตเทวาอายสมโต ขอเทวดาทั้งหลายผู้มีอายุ และทรงเป็นผู้ประเสริฐโปรดฟังคำอัญเชิญของข้าพเจ้าเถิดโดยพร้อมเพรียงกัน ขอเทวดาทั้งสิบหกชั้นพรหมสิบห้าชั้นดินหกชั้นฟ้าและสิบสี่เมืองบาดาลจงได้เสด็จลงมาแซ่ซองร้องสาธุ การณ บัดนี้